พร้อมมาก
เฮ้ย
พูดอยู่เบื้องหลังคุณแพรก็คือ
ไม่ได้แข่งเองแต่ว่าตอนนี้เหมือนแข่ง
ฉายานี้ รู้จักตั้งแต่เป็นล่ามกามเทพ
เออสวัสดี
นี่ฉายานี้ก็คือคุณแพรนะจ๊ะ
เป็นกามเทพมาให้หลายคู่แล้ว
เป็นกามเทพไหมหลายครั้งแต่จุดๆแต่วันนี้คุณแฟนเขาเก่งมากเลยคุณแพร
<laughs> มาแล้ววันนี้นะคะ
ไทยคือเก่งมากแล้วพูดไทยเก่งมากคือสอนเขาตลอดเนาะ
ตลอดนี่ค่ะอยู่ยังไม่ถึง1
เออ
ปีนะคะก็ยุคที่ทุกคนปั้นเขามาด้วยกันนะคะทุกคนปั้นมาด้วยกัน
อืม ใช่ คือนอกจากพูดได้แล้วอ่านได้ด้วย
อ่านได้ด้วยใช่ค่ะ
นี่ไปดูตั้งแต่คุณแพรเปิดหนังสือให้เขาสะกดทีละคำอ่ะเนี่ยไปดู
อยู่ที่บ้านก็คือ วันนั้นคือยังพูดไม่ได้เลย
เออ
วันนี้มาถึงขั้นนี้แล้วค่ะกำลังค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
สุดยอดเก่งมากอ่ะ เออแต่เขายังไม่
ตอนนี้ ตื่นเต้นกว่ามาแข่งเองอีกนะคะตอนนี้ <laughs> เตรียม
ใช่เนี่ย คุณแพรเขาจะยังไงคุณแพรดูมาสเตอร์หรือว่าพวกดูไอแต่ละคนดิแต่ละคนอ่ะโหดนะ
เรา ไม่หวังชนะค่ะเราหวังมาเข้าร่วม
อ๋อ แต่คุณตะวันเขาก็ยังไม่กินทุเรียนเหมือนเดิม
<laughs> ลุ้นน่ะต้องดูค่ะไม่ต้องดูค่ะช่องเจ็บค่ะลุ้นมากเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
ลุ้นนะ เออ แล้วตอนนี้คุณแพรอยู่ที่ไทยไหมครับหรือว่าต้องไปบิน
ก็มาอยู่ไทยเพราะรายการนี้แหละ
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวต้องบินกลับไปด้วย
<laughs> ก็ไปไปกลับๆค่ะแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะอยู่รายการอยู่ไทยจนถึงรายการนี้จบ
แต่ก็ยังมีไลฟ์อะไร เออ ยังมีไลฟ์สดหรือว่ามีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างตอนนี้ครับ
เรื่อยๆเดี๋ยวรายการออกอากาศแล้วมีไลฟ์สดมีแน่นอนค่ะใช่
อ๋อเนาะ support เซวันด้วยเนาะ
ใช่
โอเคขอบคุณคุณแพรครับนี่ก็ล่ามกามเทพของเราขอบคุณครับสวัสดีสังวร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าว
สวัสดีครับผมชื่อซองวอนครับ
แพรไปไหนคุณแพร
แพ้เหรอครับ
แพร
ไปอยู่ วันนี้ไม่อยู่ครับแพ้อยู่ไหนแพ้คือใครครับ
โอ้ สังวรคุณพูดไทยเก่งมากนี่ตามคุณตั้งแต่ตอนไลฟ์สดแรกๆกับคุณแพรเลยนะ
อ๋อตอนไลฟ์
โอ้ ตอนไลฟ์ตั้งแต่กับ
ครั้งแรก พี่รู้จักผมด้วยเหรอครับ
คุณ รู้จักตั้งแต่รู้ไลฟ์กับ ชาลีได้ใช่แล้วก็ใช่ชาลีด้วย
แพ้ อ๋อใช่อ๋อครับ
ตั้งตามตั้งแต่ตอนนั้นเลยโหมาเป็นไอ้นี้ยังไงบ้างเอ่ยวันนี้
วันนี้
อ่า
แบบ
เต็มที่ไหม
ก็ เต็มที่มากๆเราก็ตื่นเต้นมากๆรายการนี้ทำให้ตื่นเต้นทุกวันทั้งวันเลย
โอ้ ว้าว
ก็เลยกดดันนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้แบบ ผมจะมาถึงมาถึง EP 6เมื่อวันเพิ่งจบนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยผมสบายใจมากขึ้นแล้วก็
โอ้
รายการนี้จะให้คนดู คนเรามากๆแล้วก็
ครับ ก็
สนุกมากๆแน่นอนนะครับทุกคนรอดูด้วยนะครับ
อืม เออตอนพูดไทยเก่งมากเลยอะจากเดิมแบบยังไม่ได้เลยนี่คือไปเรียนจริงจังเลยใช่ไหมหรือคุณแพรสอน
คุณเพซอนก
เออ็
เก่งครับแต่ว่าผมก็ตั้งใจทำคนเดียวก็เก่งครับ
โอ้เก่งมากเลย
ใช่ครับ
แล้วก็หล่อมากด้วย
โอ้ไม่เลยครับ
เออ so handsome <laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณสวัสดีครับ
คุ้มมากๆโอ้